ให้ดูพอใจอีกเนาะ
เออ
โอ้คักคักคัก
ไปเบียบพันใดเบาใด
โอ้
เอ็ดก็ยังดูดลิงน้อยได้
ศิลปะล้วนๆเนาะ
เออ <laughs> มาดูดเขา
ดึงดูดลูกค้าเอ้ยนี่
อ่า
สีสันเนาะ เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ย
ฮะ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ย
ยังก็
เขาเอิ้นอิหยังชื่อมัน
อันนี้มะ
แม่นละ
ชื่อห้านี่มะ
ชื่ออันนี้
อ่าเคป
เคป
เออ
อ๋อ
เคปญี่ปุ่นกี่เดียวนี่ก็เคปของคนลาวแล้วผมมีแล้วญี่ปุ่นน่ะนะ
เนาะคนลาวเห็นแล้วเนาะ
เออคนลาวเขาเอ็ดเองแด้แน่มันนะ เออผมมีดอก
โอ้ให้ดูพอใจอีกเนาะ
เออไปเบียบพันใดเบาใด
โอ้คักคักคัก โอ้
เอ็ดก็ยังดูดลิงน้อยได้
ศิลปะล้วนๆเนาะ
เออ <laughs> มาดูดชาวมาดูดดอก เอ็ดเรื่อย
เนาะ
เอ็ดดีดูนี่ดานสบมาใกล้เฮาดอก
เออเฮ็ดธรรมดามันก็บ่งามแล้วเนาะมันก็บ่ดึงดูด
อย่า เออสิก็บ่งามแน่ ก็มีลายตีนลายมือสิอยู่ได้
อันนั้นศิลปะแล้ววะ
เออ
ฝีมือล้วนๆได้นี่อาศัยประสบการณ์ได้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เออ
อ่า อ่า
อ่า
คักขนาด ดึงดูดลูกค้าเอ้ยนี่
อ่า
สีสันเนาะ
นี่ เออ หวานก็ได้ใส่สักหวานกันอีก
เคียบเนาะเหินเนาะ
เออเคป
เคป
ในห้องเอ็ดเคปญี่ปุ่น
แต่ก็ได้ขายดีอยู่ว่ามันเนี่ย
บ่ปานใดบ้าไว้งานเนี่ย
โอ้
บ่ปานใด
เขาบ่เคยกินที่บ่
เออเคยกินอยู่แต่ว่าประชาชนกับเจ้าก็บ่มีเงินเด้
แมนแมนแมน
แม่นอยู่หาเงินยาก
หาเงินยาก
ว่าได้ดอก
แมนแมนแมน
โอ้ชักกระทึกเล็กแม่เฮือนนึงเฮือนนั่นกระทึกเล็กหกโตมันแม่บ่หาบ่กินนะฮะวันน่ะเนาะ
เนาะ
ถ้าบ่ทึกเล็กแด
ซื้อเลขก็บ่ถูกซ้ำเนาะ
เออซื้อกับอะไรทึกปลูกมันต้นก็บ่เป็น
เออ
ปลูกยางก็บ่เป็นเด้โอ้ยโดนแล้ว
เฮ็ดไว้แล้วก็บัดอันน่ะเขามาซื้อเลยขายเลยเนาะ
แม่น บ่ทันได้ พอเจอกับเจ้ามาสมาแล้วบ่ทันได้
แม่นแล้วเนาะ เขาก็บ่ทนยืนท่าแล้วเนาะยืนดน
แม่น
งามงามงาม
บ่เป็นหยังเงินก็เปลี่ยนมือลุงไข่สวนก็อยู่นะผู้นี้ยืมผู้นั่นแหละ
แม่น
จะบ่แม่นของไผได้ลุงไข่สวนน่ะแม่นบ่น่ะ แม่ของตัวเองก็บ่แม่พ่อของเฮาว่าซะ
แม่นแม่น
เนาะ
เปลี่ยนมือไปเลย
<laughs>
อันเท่าไรแหละนะ
อันละ15,000 15,000 จ้า
โอ้อัน 15 เออ
มาได้แล้วได้แล้วของอ้ายได้ละโอ้ยข้าบ่ดุนดุน
โอ้ <laughs> เออ
โอ้ยอ้ายลืมมาน่ะ บ่ลืมมา <laughs> ลืมบ่ได้แล้วบ่หำน้อยเนาะ
จ้องสิกินอยู่
เออเจ้ากินอยู่
มันงามมันงามเด้ลวดลายมันงามเด้ ห่านพ่อค้ายังไรนี่
เออ
ฝากในห่านพ่อค้ายัง
บ่คาเตี้ย
โอ้ไป แถวสวรรณเขตเท่านี่บ่ไปเลย
เออเขาอยู่เวียงมาแด
อยู่เวียงบ่ลงมาแต่เวียงเหรอ
แม่นค่อยอยู่ สีไข่เมืองสีโคต้รโคตรบอง
โอ โอ้
<laughs>
แสดงว่าคันลงมาแต่เวียงเนี่ยไปทั่วประเทศมาจัก
เออจะได้ไปทั่วละ
เอ
ก็ไปเดือนนึงแล้วกลับบ้านเทื่อนึง
อ โอ้
ถ้าบุมีหาอย่างแด
เดือนหนึ่งกลับบ้านเท่านึง
หากินยาก
แมนแมนแมน
นี่ไงชื่ออันเดินคักแท้
อันนี้ก็มีลวดลายเนาะ
เออ
เด็กหน่อยเห็นก็มากแล้ว
เออเดี๋ยวมากัน <laughs> เฮ้ยล่ะเฮ้ย เจ้าไว้
ลวดลายซูเปอร์แมน
เยี่ยมเดียวเด้อก่อนเด้อ
มนุษย์โตเกียว ลวดลายดึงดูดลูกค้าเนาะ